วิ่งแล้วเอาเลยโก้
พี่ผู้สาวพี่ก้าผู้สาว
โอ้มึงอยู่ข้างหลังมันมันมันยังไม่เห็นมึงอีกเหรอเนี่ย
พี่ดูดิ พี่ก้าดูดิ
กูก็งงเหมือนกัน
แม่ผมให้พี่ก้าไง
ไอ้น้อง
จะได้แบบพี่ก้าเขาพลาดเขาพลาดตัวจริงๆอย่างเราอะ
แล้วแต่นะ กูก็งงเหมือนกัน เอ้ย
เขาพลาดเขาพลาดตัวจริงๆอย่างเราอะ
กูก็งงเหมือนกัน
เขาพลาดเขาพลาดตัวจริงๆอย่างเราอะ
นี่ขนาดสองสี่เนี่ย
สวย
อดแล้วเดี๋ยวเด็ดร้อยเปอร์เซ็นต์
กดไลค์ด้วยนะครับแล้วฉี่แป๊บพี่ก้า
ใช่ครับผมคุณดูกดไลค์ด้วยนะครับผมทุกคนครับเฮ้ยโก้ไปฉี่ผมบอกให้นะครับผมนะโก้มากรุงเทพเนี่ยมันนัดสาวไว้
เอาผมก่อน
มันมันเรียกเด็กไว้ประมาณสองคนไว้ผมทุกคน
กาวว่าพี่ด้วย
มันเลือกเอาเด็กไว้อะแล้วแล้วมันกะว่าจะให้ผมแบบว่าเรียกให้หน่อยอะไรเงี้ยเรียกเด็กให้หน่อยอันนี้คือเรื่องจริงนะเว้ยผมทุกคนครับเผื่อบางคนไม่รู้นะพี่โก้เขาเลือกเด็กไว้สองคนครับที่กรุงเทพครับผมประมาณประมาณหมดหมื่นห้าคนละเจ็ดพันห้าครับผมประมาณนะจะบอกพี่โก้ผมบอกคุณดูนะครับไม่ไหวสวัสดีครับโก้สวัสดีครับไม่ไหวครับเขาไม่ไหวพวกผมครับอินโดอ่ะ
มาละ อะไรพี่
ไม่พี่บอกอินโดไม่ไหวพวกพี่หรอก
อ๋อทำไมคนหล่ออย่างเราต้องโสดด้วยวะพี่
โก้โสดเหรอ
ใช่ผมก็บอกกับพี่ไงผมก็โสดทำไมคนหล่ออย่างเราต้องโสดด้วย
อ๋อ ไม่เข้าใจเหมือนกันจริง ไม่เข้าใจเหมือนกันสักพักหัวแตก
มันหล่อไม่หล่อหรอผมไม่ใช่สุดหล่อครับแต่ว่าผมหล่อสุดครับ
โอ้สุดยอดเลยอืม
โอเคครับทุกคนก่อนไปรับชมคลิปนะครับก็นี่นะครับก็คือ หอคอยสมบัติแห่งซานต้านะครับก็คือหมัดน้ำแข็งนะครับทุกคนที่ทุกคนถามผมก็กิจกรรมนี้น่าจะเป็นสะสมโทเค็นให้ครบนะครับรับแล้วก็แลกรับ skin หมัดนะครับทุกคนก็ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก ธันวาถึง หนึ่ง มกรานะครับอย่าลืมไปสุ่มสะสมนะครับคนดูค่อนข้างสวยและเท่มากนะครับเป็น F มีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับทุกคนสามารถใส่หน้าล็อบบี้ได้นะครับกิจกรรมต่อไปก็จะเป็นรวมพลข้ามปีไอเทมฟรีขยี้รับปีใหม่ สองพันยี่สิบสอง นะครับคนดูก็วันที่ ยี่สิบสาม ถึงวันที่ เก้า มกรานะครับก็นี่เลยก่อกำเนิดนิคมนรกร้างก็คือน่าจะเป็นทำภารกิจนะครับทุกคนอันนี้คือน่าจะเป็นกิจกรรมให้ทำร่วมสนุกนะครับรับฟรีนะครับแล้วก็วันที่ ยี่สิบเก้า ถึงวันที่ เก้า มกราก็จะเป็นกิจกรรมพิเศษ New Age นะครับทุกคนก็จะมี skin เอ็ม หกสิบ มีดแล้วก็พื้นหลังต่างๆแล้วก็ชุดผู้หญิงแล้วก็ skin รถบิ๊กฟุตนะครับทุกคนก็ก็วันที่ ยี่สิบเก้า ถึง เก้า มกรานะครับ login ลงเล่นแจกตุกรับปีใหม่นะครับก็คือน่าจะ login นะครับแล้วก็เข้าไปเล่นนะครับนี่มี เอ เค แล้วก็หน้ากากแล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะครับแล้วก็วันที่ หนึ่ง มกรานะครับแจกไอเทมฟรีปี สองพันยี่สิบสอง วันเดียวเท่านั้นนะครับเข้ามา login นะครับมีลูกแก้วคริสตัลม่วงนะครับแล้วก็อะไรเนี่ยน่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงนะครับแล้วก็ต่อไปก็หนึ่งถึงห้า มกรานะครับตั้งที่ขยี้ปีใหม่นะครับก็คืออันนี้กิจกรรมก็คล้ายๆเหมือนชวนเพื่อนกลับมาครับรางวัลสูงสุดก็คือ สองหมื่น เพชรนะครับแล้วก็ skin เอ็ม หกสิบ นะครับประมาณนี้เดี๋ยวไปดูคลิปกันต่อเลยครับ
โสดครับขอบคุณครับน้องเอเคเอ้ยพี่ก้าเป็นไรเนี่ย
อ่า เขาเรียกว่ามันสดชื่น
พี่ก้าทำทำไมอะไรติดพี่ขาวๆตรงจมูกอ่ะ
อ่ะไม่ใช่นะไม่มีนะไม่มีนะเช็ดหมดแล้วนะ
อ๋อไม่มี อ๋อแป้งติดอาจจะแป้งติดก็ได้พี่
ใช่พี่ชอบทาแป้งไง
อ๋อ
หน้ามันมันหน้ามันต่างคนต่างเสียใจ
เมื่อเราต้องไกลกัน
เฮ้ย เอาว่ะนี่มันเอาเรื่องผมทุกคนครับพี่โดนแบนใช่พวกพี่โดนแบนจากเซิร์ฟไทยครับผมผมผมเลยแบบต้องมาเล่นเซิร์ฟนี้ไง
เธอ ไม่ไม่ไม่พี่กาถ้าอินโดโดนแบนพี่ไม่ต้องแปลกเลยนะทำใจไว้เลยพี่
เออใช่ถ้าอินโดโดนแบนผมไม่แปลกใจเลยผมนะเพราะผมมันคมเกินอะเนาะ
อืม
ไม่ได้ครับโก้ครับผม K2J ครับผมที่หล่อๆครับแต่ว่าน้อยกว่าผมอะ
ครับก็หล่อเลย
ใช่ใช่ใช่หล่อหล่อแต่น้อย
จริงๆผมก็หล่อสุดเลยพี่
แต่แต่ว่าน้อยน้อยกว่าพี่นิดนึง
โอเคอันได้แต่อย่างน้อยก็หล่อเอา
โอเค หล่อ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 เดี๋ยว
ได้
K2J ไม่หล่อได้ไงอะสาวสาวเป็นร้อย
อืมผิดชื่อหรือเปล่าอันนี้สาวๆเป็นร้อยนี่ผิดชื่อหรือเปล่า
คนก็รู้กันทั่ว อะถูกแล้วคนนี้แหละ K2J นี่แหละผมจำชื่อได้
อ๋อ
สาวเขาเยอะจริงคนเนี้ยไม่อยากผมไม่อยากพูดนะเดี๋ยวหาว่า
จะหาจากไหนถ้ามีสาวคงมีแฟนเลี้ยว
โอ้คุณดูเอ้ยได้ข่าวจะย้ายมาอยู่กรุงเทพอีกโอ้ตายตายตายผมบอกเลยฮะ
ใจอะไร อะไร
ก็ได้ข่าวจะย้ายมาอยู่กรุงเทพไงผมข่าวข่าวข่าวมันลือกันมาผมได้ยินมาจากฝั่งผู้หญิงเขาแบบลือๆกันเนาะแต่ไม่รู้จริงหรือเปล่านะ
เดี๋ยวไปเป็นตัวร้ายกรุงเทพละจากตัวร้ายโคราช
เฮ้ยอุ๊ยอุ้ยดูดิครับผมทุกคนดูดิ
ไม่เดินตามรอยพี่ก้างไง้
โอ อะไม่ใช่นะอันนี้ไม่ใช่แล้วใครเล่น playlist เพลงวะไม่ playlist เพลงมันเพี้ยนหมดเลยเนี่ย
สาวเปล่าสาวเปล่า
ไม่ใช่
อื
ไม่มีไม่มี
ม
เราอย่าใส่ร้ายผมผมทุกคนครับดูดิครับนี่ใส่ร้ายนะนี่ใส่ร้ายนะ
น่ะ ใส่ร้ายอะไรคนดูผมใส่ร้ายอะไรตรงไหน
ไม่มีนะ ในในหลักฐานคุณกลางหลักฐานมาดิครับมีหรือเปล่ามันก็ไม่มี
เอาเอาก็ playlist คุณอาจจะให้คนอื่นเล่นหรือเปล่า
ผมผมก็สงสัยว่าใครเล่น playlist ผมหรือเปล่าตอนนี้
อืมเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยฟาร์มนานแล้วไม่ได้ยิงคนสักทีเนี่ยเหนื่อยมากเลยเฮ้ยผมเจอ
มันไม่ไหวกับไอโก้หรอกจริงผมบอกให้โดยโก้ยิงตาย
พี่ดูอ่ะ
อืม อุ้ยพี่ก็เจอมาดิถ้าจะวัดกันอ่ะ
headshot วัดได้อ่ะ
จะวัดเหรอจะวัดอ่ะวัดได้แต่สู้เขาได้หรือเปล่าโดนไปดิ
แต่ถ้านิดเดียวก็อย่าไปวัดเลย
ฮะ
หืม
ฮะ
อ๋อถ้าจะไปวัดกันไง
เอาเอาเอาไม่ใช่วัดอย่างนั้นไม่ใช่วัดอย่างนั้นลูก
ก็ไม่ใช่อย่างนั้นนะแล้วพี่หมายถึงอะไรไม่ใช่อย่างนั้น
เอาเปล่าเปล่าไม่มีอะไรไม่มีไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไร
อืม มาผมมาช่วยพี่ละ
มันหายไปแล้วมันมามันเปลี่ยนตัวเดียวเอง
มันอยู่มันอยู่ไหนพี่อ่างเอ้ยพี่อ่างพี่อ่างระวังผมเองพี่อ่าง
ฮะใคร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 คือพี่อ่างวะ
อ๋อพี่ก้าพูดผิด
เอองงนะ
หัวแตก เฮ้ยพี่ก้าขวา หัวแตก
นี่ปะ
หมดแล้วพี่
โอ้
อืมพี่อ่างผมเกือบเกือบโดนแล้ว
แต่อ่ะไม่ไม่ใช่พูดพูดผิดพูดผิดน้องโก้นี่พี่ก้า
เกือบแล้วคนดูอ๋อพี่อ๋อพี่ก้าโอ้ยติดติดติด
พี่ก้าพี่ก้า แหม
หลังไหมพี่ก็บอกผมอย่าอย่าหลุดโอเคโอเคขอโทษพี่
เราก็เรียกนะพี่อ่าง พี่ก้าไม่ใช่พี่อ่างแหมมันก็เรียกถูกเรียกผิดไปเรื่อยเนาะบางทีคนเราอะเนาะเข้าใจแหละ
โอเคพี่ ใช่คนเราผิดพลาดบ้างพี่ผิดพลาดได้ผิดพลาดกันได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่เข้าใจเรื่องปกติผิดพลาดกันมันมีปืนอะไรบ้างของพวกนี้เนี่ยสรุปไอ้แบบพี่คือไม่มี
อืม ไม่มีเขาไม่อยากให้พี่เล่นเขารู้อยู่คือ จี เอ็ม อ่ะเขามีระบบตรวจสอบคำพูดด้วยพี่ผมพูดจริง
โอ้ตายตายจีอย่างเงี้ย
อืม
แม่งคนมันตึงให้ทำไงวะเนี่ย
เฮ้ยผมเจอ
แป๊บนึง
เขาเจ็บเลย
กำลังไป โอ้สรุปผมไม่ได้เล่นปืนที่ผมอยากเล่น
อุ้ยสองตัวอุ้ยอุ้ยพี่ก้าสี่ตัวช่วยผมก่อนแล้วพี่ค่อยมา
ชิบหายไอโก้เหรียญไปสองร้อย
โอ้ เหรียญน่าจะอยู่ผมหมดอ่ะพี่
มึงเอาไปหมดใช่ไหมสองศพเนี่ยไม่เหลือเลยกูมาเนี่ย
ใช่
งงนะงงนะคุณโก้
ไม่เป็นไรพี่ตายบ้างตายบ้างพี่ตายบ้างไม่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 พลาดกันได้คนเราพลาดกันได้พี่
โอเคครับ
เอ้ยพี่พี่อ่างไปหาเหรียญด้วยด้วยพี่อ่างเอ้ยพี่ก้าพี่ก้าพูดผิดตบปากกันตบปากกันตบละ
อ่ะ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  อ่ะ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 พูดดีน้องพี่ดูเหรียญอยู่ใจเย็นใจเย็นเอ้ยเจอแล้วเหรียญกองหนึ่ง
โอเคพี่ โอเคพี่พี่ก้าชอบไหมเหรียญสีเหลืองเนี่ยอะไรที่เป็นสีเหลือง
ชอบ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 
ผมเมื่อกี้ไอเกมที่ที่ที่ผมขับมอเตอร์ไซค์เป็นอะไรไม่ได้เจ็บเหมือนเจ็บโดนอะไรทิ่มไม่รู้
ฮะ
แต่แต่ไม่สะกิดนะครับคนดูแต่ไม่สะกิด
อะไรที่ อะอะอะไรที่อันอันใหญ่เปล่าถ้าอันใหญ่อ่ะ
ไม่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 
ตาเล็กจะไม่รู้อะดิ
สวยพี่ก้าสวยเนี่ยมันอยู่ตรงบ้านบ้านนี้ล่าสุดพี่ที่ผมตายเนี่ย
โอเคได้เลยน้องพี่ใครแม่งมันกล้าทำน้องพี่วะ
อืมไม่ไม่ไม่มันสามสี่ตัวพี่กลางดงอ่ะ
มันคิดว่ามันตึงมั้งมันคิดว่ามันตึงมั้งไอ้ไอ้ที่นี้ป่ะที่ยิงเยอะๆป่ะ
อืมจำไม่ได้พี่
เดี๋ยวมันเจอพวกผมแค่นั้นแหละผมทุกคนนะ ล่วงไปดิทำน้องผมป่ะเนี่ยตีนี้ป่ะเนี่ย
โอ้สาวผมจะไม่ยิงพี่พี่ไปสอยตีน่าใช่ใช่น่าจะตีนี้แหละ
ฮะ ตีนี้ป่ะ ฮะเพื่อนมึงอยู่ไหน
มันอยู่ไหนตามมาเอามันทั้งคอกเลยพี่
ได้มันใช้ปืนอะไรวะ
ผมพี่ก้าของโคตรเยอะเลยเอ็กแปดพี่ก้าน่ามาเสิร์ฟไปดิแสดงว่ามันมาเสิร์ฟพี่ผมละผมบอกเลยคนดูดูดิ
แค่นั้นแหละผมบอกให้เจอกระโดดยิงแล้วพวกเนี้ย
อืม
บอกของอย่างเยอะผมไปถึงไม่มีสักชิ้นแล้ว
เฮ้ยพี่ก้าคน หัวแตกอีกตัวพี่ก้ามีอีกแต่ว่าเนินอ่ะ
ตรงเนิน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 
ผมดันนะ
ดันเลยดันเลยมันจะมันจะไปชุบเพื่อนมันจะไปชุบเพื่อน
ฮะไอ้ตีนี้พี่ตีนี้แหละ เฮ้ยพี่ก้ามันลงมามันชุบ
ทีนี้เหรอ อืม
อัดตัวเลยเม็ดเดียวขอเม็ดเดียว ไม่ได้หรอ
ไม่ได้มันอยู่ข้างในแบบมันหลบอยู่ย่อมขวาให้โก้
ได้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 พี่ต้องอ้อม
โก้โก้โก้หลังมาโก้หลังมาคาตูคาตู
ผมไปช่วยพี่แล้วกัน
มันอยู่คาตูอ่ะสองสองที่จะลุมเราข้างในตัวนึงพี่ละ
มาตัวนั้นเจ็บพี่ผู้หญิงเจ็บมันเพิ่งโดดมาพี่เม็ดน่าจะเม็ดเดียวอ่ะพี่ก้าได้ปะ
เออ โอ้ใช่เหรอเม็ดเดียวเหรอกูยิงไปสี่เม็ดแล้วนะ
อ๋อต้องต้องรีบเอามันพี่โอ้ยวีเอสยิงวีเอสยิงไหนวะ
กำลังเข้าอยู่ ซ้าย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 พี่เข้าอยู่
มันโดนมันโดนต้องยิงเหรอพี่
น็อกน็อก
อ่า
วีเดสยิงมา
เฮ้ยเนิน
ขวาเห็นแล้ว
หัวแตก
สวย
เฮ้ยพี่ก้าไหวไหม
ไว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 
อุ้ยที่อื่นอุ้ยพี่ก้าหลังเฮ้ย
แตก
ครับ หัวแตกอุ้ยอุ้ยพี่ก้าส่งเหรอไม่ตายหลบอยู่พี่หลบหลังไอ้ต้องรีบมาพี่ก้าแล้วใต้วอลปิดผมอะ
โอ้ยมันขยับ แป๊บนึง
ทิศละอยู่หลังเต็นท์พี่อยู่หลังเต็นท์ ออกขวาละผมพันยาหนึ่งนะพี่ก้า
เล่น เล่นซ้ายให้ไปเลยโอเคคิดว่าตึงเหรอพวกเองเนี่ยฮะมาเจอกันหน่อยดิวะ
นี่ไงเอาเป้งกันถูทำไมเขาไม่ตึงเดี๋ยวเขาดึงกันจังอ่ะพี่ผมงงอ่ะ
คิดว่าตึงเหรอ ชอบดึงหน้ามันไม่มีฝีมืออะไรหรอกจริง
เออ จริง
ดึงไปงั้นแหละฝีมือไม่มีผมทุกคนครับ
เจอพี่อ่างผมไปดิ
อ่ะกล้า
พี่พี่ก้าพี่ก้าพูดผิดพี่
เรานี่พูดผิดบ่อยนะเราเนี่ย
ตอนนี้ผิดพลาดบ่อยแต่ละคนเราผิดพลาดกันได้พี่
ไม่เป็นไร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 คนเราผิดพลาดได้เรื่องปกติไอ้น้อง
ใช่เอาเมื่อกี้เห็นมากันนี่เย็นนี่ไปไหนหมดแล้วนี่
วิ่งดิครับอยู่ไหมล่ะครับ
โอ้ยเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
เจอตี้ตึงขนาดนี้เนี่ยเมื่อกี้ข้างหลังอ่ะรู้สึกเออข้างหลังพี่ยิงไปแล้วนี่หว่าหมดละข้างหลังอ่ะ
ตาขาดก็บอกแล้วใครเจอเราจะตาขาดอะพี่ก้า
ตาขาดจะตาขาด
เมื่อกี้ที่แบบมันหลายทางอะเราวิ่งเข้ากลางดงหนีหมดอะ
มาสองสี่พอ ถูกต้องถูกต้องเข้ากลางดงเราเคลียร์ตบซ้ายตบซ้าย หมดอะแค่เมื่อกี้
อืม
รวดเร็วอะ
ถูกต้อง
เฮ้ยคนดูสิบคนไม่ยอมไปไหนเลยว่ะตกใจผมมาดี
โอ้แสดงว่ามันจับตาดูพี่นะเอ็มแปดนะคนดูผมหนึ่งคนเอง
ใช่ของกูสิบคนนะไม่ไปไหนเลย
มันรู้มันรู้
งงงงงงอินโดงงเจอกระโดดยิงต้นกล้าเข้าไปอ่ะรู้จักกล้านิ้วอัศจรรย์ปะล่ะ
จะพันไลค์แล้วครับฮะอะไรนิ้วอัศจรรย์
ก็ต้นกล้ากับนิ้วอัศจรรย์ของเขาไงเขาแบบบางคนแบบว่านิ้วแบบว่านิ้วนิ้วเขารัวจัดต้นกล้า
อ๋อ อ๋อดิ้นอะ
ดิ้นจริงนี่นิ้วขนาดนี้ลิ้นจะขนาดไหนคิดดูหมายถึงเวลาพูดเวลาพูดเวลาพี่พูดแบบอย่างนี้เลยอ่ะ
ฮะอะไรเนี่ยพี่หมายถึงอะไรอ๋อ ไล่กาดนั่นเนี่ย
อืมไร้กาดไร้กาดโยโย่สวัสดีครับ
ไม่มือครับน้องตึงอยู่ครับเนี่ยคนตึงเขายิงกันอยู่เนี่ยน้องอย่าพลาดนะพี่บอกเลย
ใครอยู่เซิร์ฟอินโดกดมาเจอผมก็ซวยแค่นั้นแหละครับ
ใช่แค่นั้นแหละแรงกงแรงแกนมาดิเคยกลัวนี้
เฮ้ยได้ยินเสียงรถนี่นี่อยู่นี่นี่ แม่งเสียงรถดังอีกแบบแต่รถไปอีกแบบ
เออ รถหัวพี่กะ
เจ็บเจ็บหนักเลย
หัวแตกโอ้
โก้กล้องบนนะข้างหลัง
เอ้ยเอ้ย เจ็บพี่
อุ้ย
น็อกน็อกน็อกไปพี่
แตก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 แม่งให้กระสุนไม่พอเมื่อกี้แตกสอง
ทุบหรอซ้ำเหรอ
อยู่ข้างบนข้างบนไอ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 วอลเหลือตัวหนึ่งครับแตกหมดครับยังยังมีอยู่นะมันน็อกอยู่นะ
ตัวท้ายเราพี่กะใช่ปะ
ใช่ครับ
ตัวท้ายเราผมขอมีดฟันหัวมันด้วยพี่กะ
โอ้ยเชื่อเกือบเกือบเกือบเอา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 โอเคโอเคโอเค
ผมเอามีดฟันหัวเอา วิ่งวิ่งมามอบแล้วป่ะนะวิ่งมามอบแล้วป่ะนะรู้ชะตาแล้วมั้งนะผมเองพี่กะผมเอง
โอเคน้องพี่เอาเลย
เอา อืม <laughs>
มันมาจะยิงกู ไอโก้ไหนบอกหมดแล้ว
เอายังไม่หมดเอา
อ้าวมึงให้กูหยุดยิงไอ้บ้า
เอาอยู่ไหนวะ
ไม่รู้กูก็หยุดยิงเมื่อกี้คิดว่าได้แชมป์ทำไมมันไม่ขึ้นตึ้งตึงตึงเสียงมาเนื้อดังตึงผมบอกแล้วคนดูเจอนิ้วอัศจรรย์พวกผมเข้าไปอ่ะอินโดอินโดไม่ไหวพวกผมหรอกจับตาดูผมมันใหญ่ตอนนี้จับตาดูผมมันใหญ่ตอนเนี้ย
อืม เนี่ยเนาะตัวเดียว มาดูพี่กี่คนอ่ะผมสองคนอ่ะดูดิมาดูแต่พี่อ่ะ
หก เหลือหกเหลือหกแล้วเหลือหกแล้ว
สองตัวท้าย อยู่ใจนอสู
โอ้ยอีกตัวหนึ่งมาโผล่เธอแอบไปก็ไม่ได้ช่วยอะไรหรอก
อืม
โก้ตัวนี้พี่ปิดหัวมาเลยปะ
แม่เขาเจ้าที่เท่าไหร่พี่พี่ถามมาก่อนเขาเจ้าที่เท่าไหร่อ่ะเหลือคนเดียวอ่ะ
เออเออไม่ได้แชมป์แล้วน้องเอ้ย
รู้ว่าไม่ได้แชมป์อ่ะทำไมไม่ออกมามันเสียเวลา
จริงเสียเวลาผมอ่ะ
อืม
ผมต้องรีบไปเล่นเกมอื่นต่ออย่างเนี้ยบนขวา
ผมฟันมันอีกเดี๋ยวผมฟันมันอีก
มันโผล่มาคือพี่ยิงเลยนะ
ได้เจอผมเลย
วิ่งแล้วเอาเลโก้
พี่ผู้สาวพี่ก้าผู้สาว พี่เคพี่เค
โอ้ มึงอยู่ข้างหลังมันมันมันยังไม่เห็นมึงอีกเหรอเนี่ย
พี่ดูดิ พี่ก้าดูดิ
กูงงเหมือนกัน
แม่ผมให้พี่ก้าไง อะไรที่เป็นสาวที่พี่ก้าเหมาะเจาะไง
พี่เข้าใจอยู่ พี่เข้าใจอยู่พี่เข้าใจอยู่
อืม ดูดิคนดูเต้นยิงด้วยพี่ผมเองพี่ผมเอง
อืมแค่นั้นแหละเขาไม่กล้ามั้งนะดูทรงอ่ะ
อืมเดี๋ยวโผล่มาผมบอกเลยแดงเถือกดูดิ
<laughs> มันไม่โผล่ดิมันฉลาดมันอยู่หลังมุมเสาเนี่ยอ่ะเอาดิเอาดิอยู่อย่างนี้แหละเอาดิ
อืม อืมดูดิ นี่ พี่ผมเชิงครับเชิงตึงครับพี่ผมตัวแข่งเลยครับตัวแข่งเลย
ฮะฮะ แน่ มันจะใช้มุมผมทุกคนนะไอ้น้อง
จะได้แบบพี่ก้า
แล้วแต่นะ
เขาพลาดเขาพลาดตัวจริงๆอย่างเราอะ
กูงงเหมือนกัน เอ้ย
เขาพลาดเขาพลาดตัวจริงๆอย่างเราอะ
กูงงเหมือนกัน
เขาพลาดเขาพลาดตัวจริงๆอย่างเราอะ ทีมแข่งอื่นอะ
เออนั่นแหละใช่ทีมแห่งอื่นน่ะจริงๆนะเรียกผมได้นะผมกระโดดยิงให้แค่นั้นแหละ
อืม ดูดิ
อันแน่ไอ้น้อง
ขอแดงเลยพี่ก้าจัดโชว์เลย
ได้เลย
โอ้พี่ก้าผมพูดเล่นพี่เจ้าทำไม โอ
จัด้ให้เน้นๆ
ย
จัดให้เน้นๆเขาเรียกว่าเต็มหัวจุก
ผมไม่อยากให้ชัวร์พี่ก้าวผมพูดเล่นพี่ไม่รู้หรอกเมื่อกี้
เอาเอาก็เองบอกปุ๊บพี่ก็กด skip เลยเมื่อกี้
โอ้ เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย โอ้พี่อ่างแปดคิวโอเยอะกว่าผมเลยอ่ะ
<chuckles> เออนี่นี่นี่หัวหัวประมาณหกเจ็ดตัวเนี่ย
อืมซิงค์กว่าคนดู
ว่าฉันโอ้เวลสิบแล้วก็เอ้ยเกินเราก็ตึงกันเกิน
จริงพี่อ่างโคตรตึงกว่าคนดู
ธรรมดา